นนท์เดอะซีรีส์
ข้ามาทันพอดีสินะ
เจ้า
ถ้ายังไม่อยากตายก็ตามข้ามา
วาดจันโผล่มาช่วยทุกคนได้ทันเวลา และพาเลี่ยงมายังทางเล็กๆซ่อนอยู่ใต้รากไม้ใหญ่ ที่ขึ้นประสานกันเหมือนอุโมงค์ทอดยาวเป็นทางเดิน
มีทางนี้ด้วยเหรอเนี่ย
แบบนี้พวกยักษ์คงไม่เห็นเราแน่ เอ็งเคยมาที่นี่เหรอ
แม่ข้าเคยเล่าให้ฟัง ตอนแรกพวกข้าจะมาซ่อนตัวที่นี่ แต่ไปเจอหมู่บ้านนั้นก่อน
แล้วเอ็งตามมาถึงที่นี่ได้ยังไง
นั่นนะสิแล้ว หรือว่าเจ้ากลายเป็นผีไปแล้วนี่คงเป็นจิตสุดท้ายที่อยากจะช่วยพวกข้าสินะ
เองนี่พูดจาพิลึก ป่าต้องสาปมันมีเส้นทางนี้ซ่อนอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว ข้าก็แค่ใช้มันเดินตามมา ตอนพวกเองจะออกจากหมู่บ้านก็กะจะบอก แต่ไม่มีจังหวะเพราะถูกขัดซะก่อน
วาดจันมองไปที่เจ้าเอียง ซึ่งทุกคนก็มองตาม
นี่เจ้าจะโทษข้าเหรอ
ยังไม่มีใครว่าอะไรเองเลยเจ้าเอี้ยง
แกวกแกวก
แล้วคาถาเมื่อกี้มันคืออะไร
มนต์ไล่ยักษ์มันทำได้แค่ขับไล่ชั่วคราวเท่านั้น เส้นทางนี้ก็เหมือนกัน มันไม่ได้ทอดยาวไปตลอดหรอกนะ แต่ก็พอใช้หลบเลี่ยงสายตาพวกยักษ์ได้
พอได้ฟังก็เข้าใจ ถ้าเจอทางนี้แต่แรกคงไม่ต้องเจอเรื่องวุ่นวายขนาดนี้ แก่นแก้วได้จังหวะถามอาการของพรานสมผู้เป็นพ่อ ซึ่งวาดจันก็บอกว่าแกดีขึ้นแล้วไม่ต้องเป็นห่วง รวมถึงคนอื่นๆในหมู่บ้าน เธอเลยรีบตามมา เพราะคิดว่าพวกนนท์ไม่มีทางไปถึงจุดหมายเป็นแน่ พวกเราไปกันต่อเถอะ ว่าจบ นนท์ก็เดินนำทุกคนไป เท่านี้เขาก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงอีกสองคนมากนัก เพราะหากเดินดุ่มๆไปกันต่อก็อาจจะอันตรายมากกว่านี้ เวลาล่วงเลยไปจนตะวันลับฟ้า พวกเขาก็หยุดพัก และเลือกที่จะไม่ก่อกองไฟ เพราะกลัวว่ามันจะเป็นตัวล่อพวกยักษ์ แต่ถึงอย่างนั้น ค่ำคืนนี้ก็ไม่ได้มืดมิดสักทีเดียว แสงสีเขียววิบวับจากหิ่งห้อยที่ค่อยๆปรากฏขึ้น จากหนึ่งเป็นสอง และอีกหลายสิบตัว เห็นแล้วนึกถึงพวกกระสือเลย แผนพึมพำออกมา ทำให้แก่นแก้วรีบกระตุกศอกเตือนเมื่อมองไปที่วาดจันทร์
ข้าก็คิดเหมือนเอง
เจ้าไม่โกรธพวกข้าใช่ไหมที่
ข้าแม่ข้า
เฮ้ยจะโอ้ย
วาดจันทร์มองมาที่นนท์ก่อนจะตอบ
ข้าโกรธเพราะนั่นคือแม่ข้าแต่พอมาคิดดูแล้วบางทีพวกเองอาจจะเป็นฝ่ายช่วยข้าให้หลุดพ้นก็ได้
ไม่ใช่ว่าเธอไม่คิดถึงการกระทำของตัวเอง แต่ในเมื่อผู้เป็นแม่บอกอะไร เธอก็พร้อมทำตามแบบไม่มีข้อกังขา เป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ซึ่งนนท์ที่ได้ฟังก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไปเช่นเดียวกับคนอื่นๆ แรงสั่นสะเทือนทำให้นนท์ตื่นขึ้น ก็เจอกับวาดจันทร์ที่รู้สึกตัวก่อนแล้ว เสียงฝีเท้า ราวกับมันกำลังเดินวนอยู่แถวนี้ ทั้งสองสบตากันก็รู้ได้ทันที ว่ามันกำลังตามหาพวกเขา พวกเองตื่นเร็ว นนท์รีบปลุกทุกคน พลางฟังเสียงที่ใกล้เข้ามาทุกที ก่อนมันจะเงียบไป เฮ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว พูดไม่ทันขาดคำฝ่าเท้ายักษ์ก็เหยียบทะลุลงมาห่างเพียงนิดเดียว ไปเร็ว ทั้งห้าวิ่งหนีฝ่าเท้าที่ไล่เหยียบตามหลัง จนพ้นจากอุโมงค์ทางเดิน และได้เผชิญหน้ากับยักษ์แดงที่ดักรออยู่พร้อมลูกสมุน ตอนนี้พวกเขาถูกยักษ์สองตนดักหน้าดักหลังเอาไว้ปราศจากทางหนี
มันหาเราเจอได้ยังไง
กลิ่น เอ็งไม่ได้ทาสมุนไพรของข้า แผนมองไปที่วาดจันทร์ หญิงสาวพนมมือขึ้นจะร่ายมนต์แต่ก็ไม่ทันการ สองยักษ์ตะปบฝ่ามือลงมา ทำให้พวกนนท์ต้องรีบเบี่ยงตัวหลบแยกไปคนละทาง
เจ้าจัดการยักษ์แดงนั่นซะข้ากับสองคนนี้จะรับมือกับอีกตัวเอง
เจ้าเอี้ยงกลายร่างเป็นนกยักษ์ทะยานขึ้นฟ้า แผนกับแก่นแก้วรู้ดีว่าคงฆ่ามันไม่ได้ แต่ถ้าจะทำให้มันหยุดก็พอไหว ทางสองแยกกันไปคนละทาง ก่อนแผนจะเป่าลูกดอกยาสลบฤทธิ์แรงใส่มัน เช่นเดียวกับแก่นแก้วที่รัวยิงหน้าไม้ใส่ไม่ยั้ง โดยมีเจ้าเอียงที่พยายามโจมตีดวงตาของมัน ด้านโนน เขาเรียกดำดื้อแดงเกเรออกมา สู้กับยักษ์แดงที่เต็มไปด้วยโทสะ เพราะไม่สามารถตามความไวของสองตนนี้ได้ทัน ว่าจันที่ได้จังหวะก็ร่ายมนต์ทันที ทำให้ยักษ์ทั้งสองรีบยกมือขึ้นปิดหู ร้องเสียงดังทุรนทุราย ยักษ์แดงตวัดสายตามาที่วาดจันด้วยความแค้น มันฝืนกายที่ถูกมนต์สะกดอยู่ ยกกำปั้นขึ้นฟ้าหมายจะทุบให้แหลก แต่สองดำดื้อแดงเกเรก็มากันได้ทันเวลาพอดี จังหวะนั้น ยักษ์แดงเห็นสมุนของตนที่ถูกจัดการล้มไปแล้ว มันมองพวกของแผนที่ไม่ทันระวัง จึงเปลี่ยนเป้าหมายทันที ระวัง และก่อนที่มันจะอาละวาดอีกครั้ง ว่าจันก็ร่ายมนต์ไล่ยักษ์ ทำให้คราวนี้มันเลือกที่จะล่าถอยไปในป่าอย่างรวดเร็ว เอ็ง นนมองคนตรงหน้าก็จำได้ ว่าคือภูผาที่เขาเคยช่วยไหว
แควกเจ้าแผนสลบไปแล้ว
เจ้าเอียงบินมาบอกด้วยความตกใจ นนจึงรีบวิ่งไปดูแผนก่อน
ทำยังไงดีไม่รู้กระดูกกระเดี่ยวตรงไหนหักหรือเปล่า
ในขณะที่ทุกคนกำลังตึงเครียด เสียงแผดร้องของยักษ์ก็ดังกึกก้องมาจากในป่า อีกไม่ไกลจะพ้นเขตป่าแต่อาการเพื่อนเองกำลังแย่ มากับข้าก่อนข้ามีที่ซ่อน ภูผาแบกแผนขึ้นหลัง ก่อนจะนำทุกคนไป แก่นแก้วกับเจ้าเอี้ยงมองแผนด้วยความเป็นห่วง ไม่ต่างจากนนท์ที่สีหน้าไม่ดีนัก หากเพื่อนของเขาเป็นอะไรไป นนท์คงโทษตัวเองตลอดชีวิตเป็นแน่
เพื่อนเองแขนหักอาการไม่ค่อยดี เอาไปต้มให้ข้า ส่วนเองไปหาแผ่นไม้มาข้าจะใช้ตามแขน
ไปกันเถอะ